ซ้อเอเมืองนนท์ด้วยอ่ะฝ่ายน้ำเงินศุภชัยเล็กหนึ่งซับใหญ่นายศุภชัยสุข
ครับ มวยมันวันศุกร์มุมแดงนี่เพชรรุ่งเรืองสจโต้งปราจีนครับหรือสจารุวรรณ รับการชูมือครับคู่เอกของเรา
อ่านี่เลยครับไฟแดงเพชรรุ่งเรืองนะครับสจโต้งปราจีนน้ำเงินศุภชัยเล็กเหน่งซับใหญ่
สกุลนะครับไทยพยัคฆ์ยิมบึงคำพ้อยลำลูกกาคลองหกขอบคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายแอปพลิเคชันพรายทีวีมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าคลองสวนภูรีสอร์ทร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา Talk of the Town Organizer หาดใหญ่นะครับบริษัทชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปจำกัดรับออกแบบผลิตติดตั้งงานป้ายทุกชนิดงานรับเหมาก่อสร้าง
ครับแหมคู่นี้ดูแล้วออกอาวุธกัน รุนแล้วโอ้ยศอกครับว่าอย่าอย่าลุกไปไหนครับมีสิทธิ์สูงเลยครับที่จะไม่ครบห้ายกก็แบบ
มวยมันวันศุกร์วันนี้เอา ต่อยไป ชอบแบบไหนอย่างไรนะครับแจ้งมาในทีมของเพชรดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดนะครับอ้าวซ้ายยังไม่เข้า
ว่ามันสมศักดิ์โอ้ยมีศอกครับว่าเพชรรุ่งเรือง ศุภชัยเล็ก อาจารย์ธีรวุฒิ ไปอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ทุกครั้งนะครับพร้อมด้วยกาแฟดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้ายเครื่องดื่มสมโอทีดีเพราะมีซิงค์แอลแคนาทีนและโสมสกัดขวดใหญ่แค่สิบบาทนะครับโดยบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดนะครับแล้วก็
นี่อยู่ค่ายใหญ่ยี่ห้อดังทั้งคู่นะครับเพชรรุ่งเรืองอยู่กับพี่แชมป์ศรีสะเกษสจารุวรรณครับ ส่วนน้ำเงินนี่อยู่ในวัดคอกหมูค่ายมวยแสงมรกตพี่ท็อปลูกชายของจทุยพระพามาเองครับนอกในนอกกับในครับในเค้นพยายามจะบี้พยายามจะชวนทะเลาะเข่านะครับเพชรรุ่งเรือง
รถต้นคอแล้ว ติดไปเรื่อยนายตีมาเสียบไปศุภชัยเล็ก เรืองขวาเอ้าทีทีมไปศุภชัยเล็ก มามายังตีล็อกไว้ไล่แขนหมดเสียบมาทีหนึ่งเพชรรุ่งเรืองสวยโอ้ยเสียบลงนี่สวยเลยนะครับเพชรรุ่งเรือง โอ้
เพชรรุ่งเรืองเดินเปิดเกมบายซ้ายบายศุภชัยเล็กซ้ายไปอีกทีหนึ่งโอ้โหคืนเข่าแม่นี้สวยครับ
น่าสนใจมีศอกด้วยครับศุภชัยเล็กเพชรรุ่งเรืองนี่เดินช้าไม่ได้นะครับเดี๋ยวเข้าทางซ้ายครับแล้วก็วงในตีตีได้ไหม
กำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ทุกครั้งพร้อมด้วยกาแฟดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้ายขอขอบพระคุณครับ
ยกสี่ตามกันต่อนะครับคู่เอกนำรายการของเราครับเพชรรุ่งเรืองสจโต้งปราจีนกับ ศุภชัยเล็กเหน่งซับใหญ่ครับ
แล้วก็ติดตลอด ศุภชัยเล็กไม่แม่ไม่มีโอกาสที่จะได้ออกตีนซ้ายเลยนะครับ ในนี่ นี่ในล็อกล็อกอยู่เลยอ่ะเพชรรุ่งเรืองล็อกอยู่เลยเอ้าซ้ายดอก นี่ขวางแล้วเสียบอีก แม่ ตีไป ขวางตีด้วยนะครับเพชรรุ่งเรืองของหกหกสอง หกห้าห้าห้าจากเคมอเตอร์ครับ เอา ล็อกไว้ตีไป แม่ ดูดิ แกตั้งแล้วก็ล็อก
เวลามันยังเหลือเลยครับ แต่ว่าดูโอ้เพชรรุ่งเรืองดูครับแหมรัดมัดเอาไว้
แกก็กาดไม่ตกด้วยนะครับเพชรรุ่งเรืองอ้าวติงขวานำร่องไป ล็อกไว้ นายหิ้วมา หิ้วไป เขย่าขวดก่อนดึงยาด้วยหิ้วไป อ้าวติดไปอีกศุภชัยเล็ก แม่วงในนี่ไม่ได้เลยนะครับไม่ได้เลยไม่ได้เลยกรรมการยุติเลยนะครับ ยกที่สี่ ก็เป็นอันว่าเพชรรุ่งเรืองนะครับสจ.โต้งปราจีนเป็นฝ่ายชนะศุภชัยเล็กหนึ่งซับใหญ่ในยกที่สี่แบบหมดทางสู้เลยนะครับนี่แหละครับมีแน่ซิเซยขึ้นไปรับบนเวทีเลยทีเดียวอ้าว